การแข่งขัน Arena of Valor Premier League 2022 หรือ APL 2022 จะเริ่มอย่างเป็นทางการช่วงปลายปีนี้ในเดือนพฤศจิกายน โดยรูปแบบของการแข่งขันเป็นดังนี้ การแข่งขันจะถูกแบ่งเป็นทั้งหมด 4 รอบได้แก่ รอบ Group Stage รอบ Quarter Final รอบ Semi-Final และรอบ Grand Final โดยรอบ Group Stage จะถูกจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16-21 พฤศจิกายน ซึ่งมี 12 ทีมจาก 4 ลีกเข้าร่วมได้แก่ 3 ทีมจาก Arena of Glory 3 ทีมจาก AOV Star League 3 ทีมจาก Garena Challenger Series และ 3 ทีมจาก RoV Pro League 12 ทีมจะถูกจับฉลากแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม A B C และ D แต่ละกลุ่มจะประกอบด้วย 3 ทีม โดยแชมป์จากทั้ง 4 ลีกจะถูกแยกให้อยู่ในกลุ่มที่แตกต่างกัน ทีมที่เหลือจะถูกสุ่มโดยไม่ให้มี 2 ทีมจากลีกเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สำหรับรอบ Group Stage จะแข่งขันในรูปแบบ Best of Five และพบกันทั้งหมด 2 ครั้ง โดยใช้ระบบ Global Ban Pick ผู้ชนะจะได้รับ 1 คะแนน ส่วนผู้แพ้จะไม่ได้รับคะแนน 2 ทีมที่มีคะแนนสูงสุดในแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบ Quarter Final 4 ทีมที่ได้อันดับ 1 ในแต่ละกลุ่มจะถูกเรียงในสายการแข่งขันรอบ Quarter Final แบบ A B C และ D ตามลำดับ โดยทีมฝ่ายตรงข้ามจะถูกจับฉลากจากอันดับที่ 2 ของแต่ละกลุ่ม ทุกทีมจะแข่งขันในรูปแบบแพ้ 2 ครั้งคัดออก โดยเริ่มตั้งแต่การแข่งขันในรอบ Quarter Final 4 ทีมที่แพ้จะต้องพบกันในสายล่าง โดยจะแข่งขันกันในรูปแบบ Best of Five 4 ทีมที่ชนะจากเฟสที่ 1 ของรอบ Quarter Final จะผ่านเข้าสู่สายบน โดยจะแข่งขันกันในรูปแบบ Best of Seven 2 ทีมที่แพ้ในสายบนของรอบ Quarter Final จะต้องพบกับผู้ชนะสายล่างในรูปแบบ BO7 2 ผู้ชนะในสายบนของรอบ Quarter Final จะต้องพบกันในสายบนของรอบ Semi-Final โดยผู้ชนะในแมตช์นี้จะผ่านเข้าสู่รอบ Grand Final ทันที 2 ทีมจากสายล่างรอบ Quarter Final จะต้องแข่งขันเพื่อไป Semi-Final ผู้ชนะจากสายล่างของรอบ Semi-Final จะพบกับผู้แพ้จากสายบน เพื่อชิงตั๋วเข้าสู่รอบ Grand Final และแน่นอนว่าทีมที่ชนะในรอบ Grand Final จะได้เป็นแชมป์ APL 2022 ศึกชิงความยิ่งใหญ่อันน่าตื่นเต้นครั้งใหม่ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์คนต่อไปของ Arena of Valor Premier League 2022 พบกัน 16 พฤศจิกายนนี้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย